สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักก็มาทักทายอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็งานใหม่เข้ามาสามชิ้นงานนะคะ ชิ้นแรกก็จะเรียกว่า ลายมะเขือพวงนะคะ เพราะดีนะคะ มะเขือพวง ลายสวยมากๆ ลายเล็กๆ เรียบร้อยนะคะ ใครที่ชอบแบบเรียบร้อยก็ต้องเป็นลายนี้นะคะ เป็นพื้นสีชมพู สามารถใส่ไปงานมงคลได้นะคะ สวยงามมากๆ เป็นลายเล็กๆนะคะ มีเชิงที่งดงามด้วย สีเหมือนจะไปคล้ายแบบสีทูโทนนะคะ เป็นงานสามตะกอขนาดของงานนั้น1 คูณ 2 เมตร ทางร้านนั้นก็จะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคาทรายก็แจ้งไว้เชิงล่างนั้นสวยงามมากๆค่ะ ดูแล้วเรียบร้อยสวยงามนะคะ ใครที่ชอบแบบเรียบๆแบบเรียบๆหรูก็ต้องเป็นชิ้นนี้นะคะมาดูในชิ้นที่2นะคะ ชิ้นที่ 2 เป็นงานหกตะกอนะคะ ชิ้นนี้ก็สวยเช่นกันนะคะ เป็นลายดอกมะเขือนะคะ เป็นสีสันที่ดูสวยนะคะ ใครชอบสีแบบนี้ก็ทักมานะคะ สีนั้นก็จะดูออกม่วงๆเงาสวยนะคะ สีเงาสวยนะคะ เชิงล่างนั้นก็สวยด้วยนะคะสำหรับสีนั้นก็จะออกฟ้าอมม่วงนะคะ มีเชิงล่างที่งดงามนะคะ เป็นงานหกตะกอราคาก็แจ้งไว้นะคะ ในคลิปพูดคุยกันได้นะคะสำหรับราคาทางร้านนั้นก็จะอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ลายสวยมากๆค่ะ ดูแล้วสวยจริงๆนะคะ ยิ่งดูยิ่งสวยสำหรับสีม่วงอมฟ้ามีเสน่ห์ลึกลับนะคะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ ชิ้นนี้เชิงล่างก็สวยเช่นกันนะคะ ดูสวยดูเงามีเสน่ห์มากๆค่ะ สีแบบนี้มาดูในชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไปก็เป็นสีฟ้านะคะ ใส่ได้ทุกงานเช่นกัน เป็นงานหกตะกอทอยกดอก ลูกแก้วนะคะ ลูกแก้วลายคมชัดมากๆค่ะ เป็นลายน้ำไหลเชิงช้างนะคะ ดูแล้วสบายตาสบายใจนะคะสำหรับสีฟ้า ใครยังไม่มีสีฟ้าก็สามารถทักมาได้นะคะ ใส่ออกได้ลายงานสวยจริงๆนะคะ ดูเชิงล่างก็จะมีรูปช้างด้วยนะคะ สวยงามสำหรับลายน้ำไหลนะคะ เป็นสีที่ดูซอฟต์ดูละมุนตามากๆ ใครยังไม่มีสีฟ้าจัดมานะคะ ราคาไม่แพงนะคะ วันนี้พูดคุยกันได้อีก ลดแล้วลดอีกนะคะ อยากให้ FC นั้นได้พิจารณานะคะ งานสวยมากๆค่ะ มี 3 ชิ้นที่มาใหม่วันนี้นะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านขอบคุณอย่างมากสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ